สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ กันแดด กันลม กันหนาวนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ มีคำถามข้างล่างนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับ หรือว่า Facebook สายฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับข้างหน้าก็มีกระเป๋าสองข้างเหมือนกัน เปิดดูนะครับ อุ่นนะครับตัวนี้อากาศหัวเช้าเช้าบ้านเรานะครับ ใส่เสื้อตัวนี้มันจะอุ่นมากเลยนะครับ ข้างในก็เป็นผ้านุ่มๆนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับ ซิปก็มีหูดึงให้นะครับ ตรงนี้ก็ไว้ติดพวกกรุ๊ปเลือดได้นะครับ หรือว่าอาร์มเล็กๆนะครับ หรือว่าพวกกรุ๊ปเลือดนะครับนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีกรุ๊ปเลือดก็ติดไว้นะครับ เกิดมีอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ หมอจะได้วินิจฉัยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับ ที่แขนทั้งสองข้างก็เหมือนกันนะครับ มีซิปนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับนะครับ ตัวนี้ก็มีตีนตุ๊กแกนะครับ ไว้ติดอาร์มติดเครื่องหมายนะครับ บอกไฟล์นะครับ หรือบอกหน่วยงานของเรานะครับ ก็มีหมวกมาให้นะครับ บังฝนนะครับนะครับ บังฝนได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็มีตัวปิดซิปให้ตรงนี้นะครับ คือถ้าไม่มีมันอาจจะแบบว่าดูไม่สวยงามนะครับ หรือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปเกี่ยวกับคอเรานะครับ เนี่ยจะเกี่ยวคอเราก็ได้เมื่อเรารูดขึ้นไปแล้วได้แค่นี้นะครับ เขาก็เลยทำตัวนี้มาดีนะครับทำนี้มาปิดซะเลยนะครับ อืมพอเราใส่แล้วก็จะโดนตรงนิ่มๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ พอเรารูดขึ้นมาสุด ไอ้ตรงเนี้ยจะโดนนะครับ ก็จะเจ็บคอได้บาดคอได้นะครับ ดีนะครับทำตัวนี้มาคุมไว้ นุ่มด้วยนะครับ อ่านะครับ เปิดซิปดูซิอ่านะครับอ่าข้างในก็ประมาณนี้ครับ เป็นผ้านุ่มๆนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ นี่คือข้างหลังนะครับ ที่แขนมีด้วยนะครับ กระเป๋าเหมือนกันนะครับ ที่แขนนะครับ นะครับ ฝั่งขวาไม่มีนะครับ มีเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นนะครับ ตัวนี้ครับ ไว้รองนะครับ สมมติเวลาเราล้มหรือว่าเราใช้ศอกในการเท้าพื้นนะครับ จะมีตัวรองตัวนี้มาให้นะครับ ที่รัดข้อมือนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ให้มันพอดีกับข้อมือของเรานะครับ ยืดได้ครับ ยืดได้ ทีนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ดียังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ไปข้างหน้าก่อน นี่ครับ ครับ สมมุตินะครับ เราออกรถตอนเช้านะครับ มอไซค์นะครับ เราขี่มอไซค์นะครับ แล้วเราหนาวนะครับ เราเอาเสื้อนี้มาใส่ครับ มันจะทำให้อุ่นมากนะครับ ทำให้อุ่นมากเลย เสื้อตัวนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วพอเราขี่ไปนะครับ เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ เริ่มร้อนครับทีนี้นะครับ เริ่มร้อนนะครับ ก็จะมีตัวระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ครับ ใต้จักรแร้ของเรานะครับ รูดมานะครับ ลงมาลักษณะนี้ครับ อากาศก็จะเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ อากาศจะเข้าข้างในนะครับ ทำให้ลมนะครับ ที่เราขี่รถปะทะเข้าไปข้างในครับ ทำให้ระบายความร้อนได้นะครับ ตัวนี้ครับนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ สองฝั่งนะครับ หมวกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ ลักษณะนี้ครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ นะครับ ข้างในก็มีนะครับ ตรงนี้ครับ เราดึงลงมาครับ อ่า แล้วเราก็ม้วนพับครับ ม้วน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 นะครับ อ่า ม้วนเข้าไป เก็บหมวกครับ นะครับ นะครับ แกะตีนตุ๊กแกตัวนี้นะครับ มาใส่ เห็นไหมครับ มาติดไว้ข้างนอกตรงนี้นะครับ อ่าลักษณะนี้ครับ เวลาเราใส่เสื้อนะครับ มันก็จะไม่มีหมวกนะครับ อ่า จะเป็นด้านข้างลักษณะนี้แทนนะครับนะครับ นะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ยัดไว้ข้างในนะครับ ก็จะดูดีไปอีกแบบนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเสมอคอพอดีนะครับ พอใส่มันจะปิดคอแบบนี้พอดีเลยครับ แต่ไม่มีหมวกออกมานะครับ อันนี้คือยี่ห้อมันนะครับ ใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ